น้ำตกละลานตา สวนยาเขียวขจี มะเขือเทศพันธุ์ดี ถิ่นนี้คือบ้านแพง กศน. อำเภอบ้านแพง ขอนำเสนอสรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนธันวาคม 2565 ภายใต้การบริหารงานโดย นางธิตาพร กิติศรีบรพันธ์ ผู้อำนวยการ กศน. อำเภอบ้านแพง การจัดกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน. อำเภอบ้านแพง มีนักศึกษาในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 ระดับประถมศึกษาจำนวน 21 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 282 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย 386 คน รวมทั้งสิ้น 689 คน กศน. อำเภอบ้านแพง จัดกิจกรรมเรียนการสอนทั้ง 6 ตำบล ในวันอังคาร วันพุธ และวันพฤหัสบดีของสัปดาห์ โดยมีผู้บริหารและข้าราชการครูออกนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอนของ กศน. ตำบลแต่ละตำบล การจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนมีดังนี้ จัดกิจกรรมโครงการกิจกรรมพัฒนาความรู้ความสามารถ ด้านเทคโนโลยี Google Classroom เข้าร่วมกิจกรรมนาคาเกม 2022 การแข่งขันกีฬาภายใน กศน. นครพนมเกม รักศรัทธา สปิริตมิตรภาพ ณ สนามกีฬากลางจังหวัดนครพนม เข้าร่วมการแข่งขันกีฬากลุ่มจังหวัดสนมเกม 2022 ณ สนามกีฬากลางจังหวัดมุกดาหาร การจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง 1. การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการส่งเสริมความรู้และป้องกันปัญหาโรคติดเชื้อโควิด-19 2. กิจกรรมเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการส่งเสริมประชาธิปไตยกับการเลือกตั้ง รู้รักสามัคคี ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ 3. กิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการปลูกผักปลอดสารพิษ กิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย เข้าร่วมการจัดโครงการส่งเสริมการอ่าน และส่งเสริมการเรียนรู้เคลื่อนที่สู่ชุมชน ครั้งที่ 2 ปี 2566 ณ หอประชุมอำเภอศรีสงคราม กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมหมุนเวียนสื่อและทรัพยากรห้องสมุดสู่ กศน. ตำบลทั้ง 6 ตำบล กิจกรรมการร่วมมือกับภาคีเครือข่าย ร่วมประชุมประจำเดือนหัวหน้าส่วนราชการอำเภอบ้านแพง ประชุมประจำเดือนธันวาคม 2565 ณ ห้องประชุมศรีโคตรบูรณ์ กศน. จังหวัดนครพนม และการนำเสนอผลงานของข้าราชการครู ร่วมทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล และพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ และพิธีถวายบังคม เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2565 เข้าร่วมพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 38 รอบคัดเลือกตัวแทนภาค 3 ศรีโคตรบูรณ์เกม ณ ห้องโดมเพาะแพง โรงเรียนบ้านแพงพิทยาคม อำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนม ร่วมประชุมมอบแนวทางการปฏิบัติราชการ ติดตามการดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐ ภารกิจสำคัญของกระทรวง กรม และจังหวัด โดยมีนายวันชัย จันทร์พร ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเป็นประธาน เข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ เจริญจิตภาวนา เพื่อถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีเพื่อชาติ ศาสน์กษัตริย์ เข้าร่วมพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาภายใน ประจำปีการศึกษา 2565 ณ โรงเรียนบ้านแพงพิทยาคม
ร่วมกิจกรรมบริจาคโลหิตของหน่วยกาชาดอำเภอบ้านแพง ร่วมกิจกรรมออกหน่วยบริการอำเภอเคลื่อนที่ บำบัดทุกข์ บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน
ร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อพัฒนาคลังข้อสอบออนไลน์ ยกระดับผลสัมฤทธิ์กลางภาค ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 ณ ห้องประชุมศรีโคตรบูรณ์ ร่วมเป็นคณะกรรมการคัดเลือกการปฏิบัติงาน กศน. ดีเด่น ระดับประเทศ สำนักงาน กศน. จังหวัดนครพนม ประจำปี 2565 กิจกรรมด้านอาชีพ ตามโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน จัดแสดงสินค้า ผลิตภัณฑ์ กศน. ตัวอย่าง เพื่อคัดเลือกเป็นผลิตภัณฑ์ กศน. ดีเด่น และ กศน. พรีเมียม ณ ห้องประชุมศรีโคตรบูรณ์ สำนักงาน กศน. จังหวัดนครพนม
งานจัดแสดงผลิตภัณฑ์และจำหน่ายสินค้า สัปดาห์สร้างสุข กศน. สร้างงาน สร้างอาชีพ บูธสินค้าจากกลุ่มสนม ประกอบด้วยจังหวัดสกลนคร นครพนม มุกดาหาร